น่ารักน่าหยิกที่สุดนะคะนี่สองสาวของเราค่ะ ปล่อยภาพเบื้องหลังมาแล้วนะ น้องลิสก็ปล่อยออกมาให้ดูแล้ว เรียกว่าพอได้ดูปุ๊บเนี่ยต้องกลับไปวนลูปนะคะ ดู เอ็ม วี ของน้องอีกทีเลย เพราะว่ามีความตั้งใจมากๆนะคะ แล้วบอกเลยว่าคำชมนี่คือทะลักเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนึ่งในนั้นค่ะ คนที่มาแอลเอิงก่อนใครเลยก็คือ YouTube เลยนะคะ YouTube มาก่อนใครเลยค่ะ ทุกคนแบบ YouTube มาเองเลยนะคะ มาคอมเมนต์ให้กับเบื้องหลัง เอ็ม วี ของน้องนะ ซึ่งขอบคุณน้องลิสมากเลยที่ถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูกันนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งรู้ว่าถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยสองวันนะคะทุกคน วันแรกเนี่ยจะเป็นน้องถ่ายเดี่ยวๆก่อนค่ะ ก็มีหลายซีนเลยนี่นะ เริ่มมาด้วยซีนหมุนร่มเลยค่ะ สปินเข้าไปนะคะ พี่ผู้กำกับเขาก็สั่งค่ะว่าให้หมุนแบบไหนยังไง ค่อยๆเปิดออกมาเจอแม่นกนะคะ อันนี้คือแอดไม่ได้แซวนะ น้องลิสก็แซวตัวเองค่ะ เพราะเขาก็ถามว่าลิซ่าใส่ชุดอะไรอะไรแบบนี้นะคะ น้องก็บอกเดี๋ยวนะนี่คือแม่นกหรือเปล่า หรือว่าฉันเป็นลูกนกอย่างนี้นะ ซึ่งแอด confirm เลยว่านกแน่ค่ะ แต่ต้องนกฟีนิกซ์เท่านั้นนะคะฆ่าไม่ตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพนะคะ ร่างทองอยู่เสมอเลย นี่แหละค่ะ เบื้องหลังความทุ่มเทนะคะ ผู้กำกับ art di เอ่ยอะไรเอ่ยค่ะ น้องลิสเนี่ยจะเห็นยิ้มแย้มกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยเฉพาะแค่ตอน makeup นะอ่ากับตอนแบบว่าเล่นกับกองถ่ายทีมงานอะไรแบบนี้ แต่พอเข้าฉากดูสิคะ ปึ้ง โอ้โห ปึ้งไหมล่ะ มุสาว่าปึ้งไหมล่ะ ปึ้งหนักมากนะคะ ก็คือทุกซีนทุกช็อตน้อง inner ดี แล้วถ่ายทำรวดเร็วมากค่ะ จนมีแบบคำชมเนาะว่าแบบว่า โอ้โห ลิซ่าคือมืออาชีพ professional มาก เพราะคอมเมนต์ทั้งหมดค่ะมาทิศทางเดียวกันเลยว่า พอได้ดูเบื้องหลัง เอ็ม วี ตัวเนี้ยมันมี energy เนาะมันได้รับพลังบางอย่างของน้องนะคะ ซึ่งน้องก็พูดไว้ท้ายคลิปเหมือนกัน ว่าหนูหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับพลังจากหนูไปแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องเต็มเหนียวมาก แล้วก็มาถึงในช่วงวันที่สองค่ะ วันนี้ที่คนสวยรอคอยนะคะ วันที่สองไม่เหงาแล้ว ลิซ่า Rosalia มาเจอกันแล้วนะคะ ก็จะเมามอยกันสุดฤทธิ์เลย แต่ว่าถ่ายทำ เอ็ม วี ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสนุกสนานนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ฉันได้เจอ Rosalia แล้วนะ บรรยากาศก็จะเป็น outdoor นะคะ จะไม่เหมือนการถ่ายทำวันแรกค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโดนแซวสิคะ เพราะว่า Rosalia บอกว่ามันมีท่อนหนึ่งฉันฟังผิดนะคะ เรียกว่าพูดออกมาจนลิซ่านี่ขำก๊ากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือท่อนที่บอกว่า face eye body go wide ใช่ไหมท่อนนี้ค่ะ แต่ว่า Rosalia บอกว่าฉันได้ยินว่า face ass <laughs> ไม่ใช่ face eye อย่างนี้นะคะ โอ้โห ก็ขำกันเลยสิคะจาก eye เป็น ass นะคะมันเราไปตูดจุมุจุมุได้ยังไงนะคะลิซ่าก็ขำเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่นี่เมามอยเมามอยกันอะไรแบบนี้นะ น่ารักมากค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ การถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะ จบปิ้งจบสวยไปอย่างรวดเร็วทุกคนก็ประทับใจแล้วก็แน่นอนค่ะ เสียงสะท้อนเหมือนเดิมหมดทำงานกับลิซ่าอะไรก็ง่ายไปหมดนะคะพอมองเป็น professional นะคะพอมองคืออะไรคะเพราะน้อง professional อยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็เราได้เห็นอีกก้าวหนึ่งของน้องลิสที่พอออกจากค่ายออกจากสังกัดมาดูแลตัวเอง อยากทำงานกับใครอยาก collab กับใครมันก็ได้หมดนะคะ เนื้อหาเพลงต่างๆ มันโดนใจจนเป็นที่ชื่นชมนะของนักวิจารณ์เพลงทั่วโลกนะคะ ว่ากล้าที่จะหยิบจะพูดเสียดสีในเรื่องของผู้หญิงที่โดนกดทับด้วยต้องบอกว่าโหมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าขนบการทำงานอินเตอร์มากๆเลยคือต้องกล้าพูดกล้าบอกแทนสังคมโลกณเวลานั้นๆด้วยถึงสิ่งที่เราเจอหรือว่าปัญหาที่ผู้หญิงส่วนมากได้เจอแบบนี้ มันแล้วแต่นะว่าใครจะสะท้อนปัญหาไหนที่ตัวเองสนใจนะซึ่งลิซ่าถ่ายทอดออกมาด้วยงานอาร์ตแบบนี้โอ้โหเนียบจริงๆนะคะ รอลุ้นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล เอ็ม ที วี โหวตกันนะจะปิดแล้วเนี่ย แอดโพสต์ในชุมชนตลอดนะคะ ก็คือที่เป็นในส่วนของโพสต์ภาพนิ่งแหละ มีลิงก์ไว้ให้ทุกคนไปกดตามนั้น หรือว่าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วช่วยกันเต็มที่นะกลางวิ่งกลางวันได้ สิบ คะแนน แต่ว่าถ้าเป็นหลังช่วงในเวลาเที่ยงคืนเนาะรู้สึกว่าแต้มมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นคูณเป็นเท่าตัวด้วย เพราะฉะนั้นช่วยกันกดแบบด่วนๆเลยนะคะอ่ะนี่เป็นบรรยากาศการทำงานค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง เอ็ม วี ของน้องตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านวิวกับ สิบสาม วันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเรามุ่งสู่ หกสิบ ล้านวิวแบบด่วนๆได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ มิตรรักแฟนลิสทั้งหลายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพฤหัสบดีแล้วสู้ๆค่ะทุกคน